เรื่องสุดท้ายเลยคือในเรื่องของการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ อันนี้ก็คือหัวใจสำคัญเลยนะคะ บอกเลยมันจะเป็นอะไรที่มันจะยืนยงมากๆนะคะในการทำการตลาดบนโลกออนไลน์นะคะ การทำการตลาดบนโลกออนไลน์แบบสายสร้างตัวตนคืออะไรนะคะก็คืออะไรก็คือการทำให้คนจดจำในสิ่งที่เราอยากจะให้เขาจดจำ ต้องบอกว่าอยากให้เขาจดจำด้วยนะคะ เพราะอะไรเพราะคนหนึ่งคนอ่ะมีหลายบุคลิกหลายแบบหลายสไตล์มีทั้งอารมณ์ โมโหอารมณ์สนุกสนานทุกคนมีหมดแหละ แต่เราก็เลือกในสิ่งที่เราอยากให้เขาจำเราในแบบฉบับที่เป็นเรา แต่ไม่ใช่เป็นการเสแสร้งแกล้งทำนะคะ เป็นในสิ่งที่เราเป็นนะคะ หลักในการสร้างตัวตนคือ เราจะต้องเลือกในสิ่งที่เรารักเราชอบเราเป็นเราถนัด แล้วเอามันออกมาให้คนจดจำเราในแบบที่เราอยากให้เขาจดจำอย่างครูภัคชอบสีแดงเห็นไหมทุกคนใครๆก็รู้ละมาเชื่อไหมสีก็เป็นหนึ่งในการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะ ก็จะเป็นทำให้คนเขาจดจำเราได้ง่ายนะนี่มันรายละเอียดเยอะมากนะคะมันจำเป็นมากๆที่เราจะต้องมาสายนี้นะคะทำให้คนเขาจดจำนะคะ ให้คำและหน้าที่ของเราในการออกมาสร้างตัวตนนะคะ อันดับแรกเราอย่าเพิ่งขายของ เราจะต้องเป็นผู้ให้นะคะ ออกมาให้คุณค่าตัวเองเพื่อช่วยเหลือคนอื่นจริง ๆ ไม่ใช่เป็นการเสแสร้งแกล้งทำนะคะ ทุกคนคะเป็นความจริงหลักของการสร้างตัวตนคือเราต้องเอาดึงในสิ่งที่เราเป็นเรารักเราชอบเราถนัดออกมาอยู่บนโลกออนไลน์มาแสดงให้คนเห็น และถ้าเกิดถามว่าทำไมถ้าเอาในสิ่งที่เราไม่ชอบไม่ถนัด เป็นการเสแสร้งแกล้งทำมันจะอยู่ได้ไม่นาน และไม่นานออกไปเรื่อยๆไลฟ์สดทำคลิปไปมา คนก็จับได้ว่าเธอเสแสร้งแกล้งทำนะคะ เพราะฉะนั้นเอาแบบไหนเป็นคนสนุกสนานสนุกสนานไป เป็นคนตลก เป็นคนเงียบขรึมเป็นคนพูดช้าก็แบบไหนก็แบบนั้น เพราะว่า ในโลกออนไลน์มีคนเยอะแยะมากมาย เราไม่จำเป็นที่จะต้องทำให้คนทั้งโลกรักเรานะคะ มันจะมีเราแค่ทำให้คนแค่คนบางกลุ่มบางคนเขารักเราชอบเราในแบบฉบับที่เป็นเราก็พอนะคะ ถ้าเราในโลกนี้นะคะ คนเล่น Facebook ประมาณ 50 ล้านคน TikTok 40 ล้านคน หาคนรักคนชอบในแบบฉบับที่เป็นเราให้ได้สัก100 คนนะ บอกเลยคุณก็ หยิบเงินแสนเงินล้านบนโลกออนไลน์ได้แล้วนะคะ มันคุ้มค่ามากๆที่เราจะออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ไม่ต้องกลัวว่าเป็นฉันจะมีคนชอบไหมแบบฉันจะมีคนชอบไหมบอกเลยว่า ทุกคนจะมีน่านน้ำของตัวเองเขาเรียกว่าน่านน้ำหรือกลุ่มลูกค้าของตัวเองบนโลกออนไลน์บางคนจะบอกไม่ชอบสไตล์ครูภัคพูดเยอะพูดเร็วอะไรก็ไม่รู้เรื่องประมาณนี้ บางคนก็บอกฉันชอบสไตล์นี้ถึงใจดีมันก็จะมีกลุ่มคน ถ้ากลุ่มไหนที่เขาไม่ชอบเราเขาก็แค่ เลื่อนหนีผ่านไป แต่ถ้ากลุ่มไหนมานั่งดูเรานั่นแหละ กลุ่มนั้นแหละคือกลุ่มน่านน้ำของเราคือกลุ่มลูกค้าของเราที่เขามาติดตามเราที่เขามาดูเรานะคะนั่นคือกลุ่มลูกค้าเรานะคะ